สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีครับ
วันนี้ไปไหนเจ้า
วันนี้จะไปแอ่ววัดครูบาอินตาห้วยไทรครับ
สวัสดีค่ะ คนเมือง channel นะคะ วันนี้จะไปเที่ยววัดครูบาอินตาห้วยไทรนะคะ จะเป็นวัดพระเกจิอาจารย์สายเหนือนะคะ ที่ท่านมีชื่อเสียงทางสันกำแพงนะคะ เราใช้ถนนอันนี้จะเป็นถนนเส้นสันกำแพงน้ำพุร้อนนะคะ ฝนกำลังตกนิดหน่อยหน่อยเลยนะคะ ถนนสองข้างทางเขียวไปด้วยต้นไม้นะคะ วิวสวยนะคะข้างหน้า ต้นไม้ร่มรื่น สวยงาม Look at both the side of the road is line up with a green tree. Today I'm take you to see Wat Huay Sai that's well known for everyone around here. ดูต้นไม้ค่ะ อันนี้ใช้ถนนเส้นสันกำแพงน้ำพุร้อนนะคะ ข้างหน้าจะเป็นสี่แยกเนาะเขาเรียกสี่แยกดอยยาวนะคะ แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมหนูตรงไป
ตรงไป
แล้วเราก็จะตรงไปนะคะพอถึงสี่แยกตรงไปนะคะ วิวข้างหน้าค่ะสวยมากเลย สี่แยกนะคะ ไฟแดงนะเรา we have to waiting the red light at this intersection a bit. รอไฟแดงแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงสี่แยกนี้แล้วก็ตรงไปนะคะ The sun is just rising. ใช้ถนนเส้นถนนสันกำแพงดอยยาวนะคะ ตรงนี้จะเป็นวัดอะไรเอ่ย
วัดดอยยาว
นี่เป็นวัดดอยยาวนะคะ Look at the view over there.
สวยงามมาก มีภูเขาเลยนะ
มีภูเขาไหมเนาะมีทุ่งนาด้วยนะคะ Look at the view over there. พอมาถึงสามแยกตรงนี้เลี้ยวขวานะคะถ้าตรงไปจะเป็นวัดหลวงปู่ล่าตาทิพย์นะคะ
ใช่
แล้วก็เราจะเลี้ยวขวามาทางนี้มาทางสนามกอล์ฟอัมพายนะคะ เราจะผ่านทางหนองพญาพรหมนะคะ แล้วก็ใช้ถนนเส้นบ้านธิลำพูน ตรงนี้เนาะ เส้นนี้จะไปได้ทั้งวัดดอยห้างบาทแล้วก็
สันพระเจ้าแดง
วัดสันพระเจ้าแดงนะคะ ใช้ถนนเส้นนี้ได้เลยมาเส้นนี้ได้เที่ยวหลายวัดเลยนะคะ สนามกอล์ฟอัมพายนะ ท้องฟ้า Look at the rainy cloud is a Rain sprinkle raining ฝนตกปรอยๆนะคะ There was a sprinkle raining. ภูเขาอีกแล้ว Look at the view behind me. The mountain green everywhere. ภูเขานะคะเขาดูเส้นทางค่ะ โอ้ปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่ It's covered with a bunch of tree.
มา
Look at the rural atmosphere. It's quite far from the city. ท้องฟ้า มีฝนตกนิดหน่อยนะคะวันนี้ เดี๋ยวจะเข้าไปถามทางนะคะ คุณลุงเจ้า หนูจะไปวัดห้วยไซไปทางไหนเจ้าป้อ
ห้วยไทรมีสองที่ครับห้วยไทรเหนือห้วยไทรใต้ครับ
ห้วยไซครูบาอินตาค่ะ
ไปแอมประมาณ 2 โลกว่าสุดบ้านเลยครับ
ครับผมขอบคุณนะเจ้า It's far from here 2 kilometer.
ก็อยู่
น่าประมาณ 2 กิโลนะคะเขาบอก
มันอยู่ขวามือใช่ไหม อันนี้ห้วยไทรกลางแสดงอยู่ห้วยไทรใต้
อันนี้จะเป็นทางหมู่บ้านนะคะ อันนี้เป็นทางหมู่บ้านนะคะ Look at the scenery. Oh, there. This is we are on the main road of this district. บ้านห้วยไทร Look at the house in the rural. นี่นะคะจะเป็นบรรยากาศ บ้านห้วยไทรนะคะ อันนี้น่าจะอยู่ในเขตของลำพูนหรือเปล่านะคะ
วันที่
จะเป็นในเขตบ้านธิลำพูนนะคะ ชาวบ้านก็ใช้จักรยานปั่นจักรยานนะคะ
นี่วันหยุดเหรอ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ท้องฟ้าเป็นฤดูฝนนะคะ This is a rainy season.
นี่ใช่ไหม
I think this ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดห้วยไทรนะคะตำบลห้วยยาบอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนแล้วนะคะสวัสดีเจ้าแม่ไปไหน
อันไปนี่มาไปบันใต้มา
เจ้า อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ ของวัดครูบาอินตานะคะ ท่านเป็นเกจิอาจารย์มีชื่อเสียงทางพระสายเหนือนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ให้ดูทางเข้ากันนะคะ นี่จะเป็นทางเข้าเนาะ เป็นประตูทางเข้า แล้วก็เข้ามาด้านใน เสียงจะกล้องนิดหน่อย นี่นะคะ ก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นในบริเวณวัดนะคะ ให้ดูบริเวณรอบๆเนาะ วัดก็จะติดอยู่กับถนนเลยนะคะ มาไม่ยาก เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ อันนี้จะเป็นต้นโพ Bodhi Tree. The reason we come this temple because the master, former master of this monastery, he is well known and he created a lot of Buddha amulet that the people they
วัดเนี่ยลำพูน
love to collect.
ใช่ไหม ก็กำลัง
ป้า
ครับ
ครูบาอินตานี่เป็นพระเกจิอาจารย์สายเหนือ ท่านจะมีอะไรมั่งประวัติท่านนะคะ
อ๋อประวัติท่านก็เป็น ออกวัตถุมงคลเป็นเหรียญดังในลำพูนเนาะ เป็นเหรียญที่ดังในลำพูน
แล้วอะไรต่อล่ะคะ
อ๋อท่านก็สร้างวัตถุมงคลไม่เยอะนะครับ พระเครื่องของท่านนี่เป็นที่นิยมของคนทั่วไปเนาะหายากด้วยมีน้อย นะครับ
เรียนรุ่นหนึ่งก็ยัง
หลายพันนะฮะหลายพันหลายหลายพันเลย แล้วก็ ประวัติความเป็นมานี่ ท่านก็เสียไปนานแล้วนะหลายปี20 กว่าปีแล้วครับ
He passed away about 20 years ago, but Buddha, his Buddha amulet that the people around here, they always look find and correct them. ก็ยังเป็นที่น่าสนใจนะคะ
กำลังสร้างศาลาสวยนะ
สำหรับ พระเครื่องสายเหนือเนาะ นี่เขากำลังสร้างศาลานะคะ
โอ้โหสวยไม่สักเลย
อ๋อทำมาจากไม้สัก
โอ้สวยงามสวยงาม
กำลังก่อสร้างนะคะ
ใช่หน้าต่างเดี๋ยวนี้เขาเป็นซีลเหมือนซีลอะไรไว้นะ
อันนี้นะคะจะเป็นรูปปั้นของครูบาอินตานะคะ ท่านกำลังสร้างเนาะอยู่เรือนไม้สักเลยนะคะ ยังสร้างไม่เรียบร้อยนะคะ This is the memorial image of ครูบาอินตา วัดห้วยไทร He is a master
โอ้
of this temple 20 years ago.
ท่านอายุยืน นะ 99 ปีนะเนี่ย
He passed away. He passed away as his age at 99. That is quite a lot of his age. When he died, he died at 99 age.
ท่านบวชตั้ง 79 พรรษานะ
บวชได้ 79 พรรษานะคะ
ถือว่าเป็นพระที่อายุยืนที่สุดเลยเนาะ
โอ้
99 ปี
ท่านอายุยืนนะคะ 99 ดูด้านบนนะคะ อันนี้จะเป็นรูปเหมือนท่านนะคะ นี่รูปเหมือนครูบาอินตานะคะ นี่จะเป็นด้านบนนะ ทำได้สวยมากเลยนะคะ
สวยมากไม้สัก
ใครอยากจะมากราบไหว้ก็มาได้นะคะ ที่วัดห้วยไทรเนาะ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์สายเหนือนะคะ ที่ท่านออกวัตถุมงคลเนาะ
ใช่
เหรียญท่านก็ยังเป็นที่นิยมนะคะ ยังเป็นที่เหรียญท่านราคาไม่ตกนะคะ ราคานี้จะ
มีแต่แพงขึ้น
มีแต่ราคาสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ เพราะมันเริ่มมันมีการสร้างมันมีน้อยแล้วก็เหรียญค่อนข้างจะหายากเนาะ
ใช่ท่านเป็นสายเหนียวนะได้ยินว่าสายเหนียว
อันนี้ค่ะ ดูสร้างดูเสา
ไม้สวยเลยนะอันนี้ก็ต้นไม้สัก
เสาเป็นต้นเป็นต้นเลยนะคะ ข้างบน อันนี้เป็นที่
ทำงาน
คนงานก่อสร้างนะคะ
ทำงานได้
นี่ this is the workshop of the instructor. They work here
สวยไหม
for build
อันนี้เป็นไม้สักทองนะสวยไหม
อ๋อไม้สักทองเหรอคะ
ใช่ส่วนใหญ่จะนิยมมาทำสิ่งก่อสร้างในวัดนะถวาย
อ๋อ
พุทธศาสนา
อนุโมทนาสาธุนะคะ
ไม้สักทอง
อันนี้จะเป็นกุฏินะคะ ที่เจ้าวาดองค์ใหม่ท่านจะไว้รับรองแขกเนาะ This hall, they welcome to people when they come and make merit over there. เดี๋ยวเข้าไปชมนะคะ